บัวดิน Pinkjira ค่ะ การแตกกอบ่ค่อยดีปานใด ที่หลายๆนี่เพราะว่าผ่าเอา ดอกก็มาหลาย หลายกว่าปีที่แล้วเยอะเลย ดอกสวย กลีบสวย ตาสวยเด้อ Pinkjira นี่ ยามมื้อเช้าก็บ่เฮ็ดหยังดอก ตื่นขึ้นมาก็มาลงแปลงบัวดิน เพราะว่าถ้าเราย่างเลาะเบิ่งตอนมันออกดอก เราสิรู้ว่าดอกมันบ่แม่นสายพันธุ์ที่เราเลือกไว้ แต่ถ้าเบิ่งหัวมันนี่แยกบ่ออก เพราะว่าลักษณะหัวนี่ก็สิคือกันไปเบิดเลย มันเป็นแค่บางสายพันธุ์ที่มีลักษณะหัวเรียว หัวกลม หัวแบน หัวรูปทรงเป็นแบบเฉพาะของแต่ละสายพันธุ์ แต่ส่วนมากนะลักษณะมันก็คล้ายๆกัน อย่าง Pinkjira ที่เราเบิ่งอยู่ตอนนี้ หัวจะออกค่อนข้างกลม กลมเลยนะคะ บ่มีแบน เพราะฉะนั้นเวลาแยกดอกคัดดอกคัดสีนี่เราจะเบิ่งตอนบัวดินที่เพิ่นออกดอกออกมา ถึงจะยืนยันได้ว่าสายพันธุ์มันตรงกันนะคะ ตอนนี้ Pinkjira ขายอยู่ในราคาหัวละห้าสิบบาทคือกัน ถ้าใครสนใจก็ทักแม่ค้ามาได้นะคะ